รถโฟร์คลิฟต์ Toyota FG ศูนย์ ห้า สภาพดีเก่าญี่ปุ่น มีใบอินวอยไม่เคยใช้ในไทย เครื่องยนต์เบนซิน แรงดีปั๊มดีทำงานเร็ว สามารถยกหนักได้สูงสุด ห้าร้อย กิโลกรัม และยกสูงได้ถึง สาม เมตร ยางตัน กับเกียร์ธรรมดา ทำสีใหม่เรียบร้อย ราคา เจ็ดหมื่นแปดพัน บาท เข้ามาดูรถได้ที่ร้านอำเภอบางเสาธง จังหวัดสมุทรปราการ ทักมาขอดูภาพเพิ่มเติมได้ ต่อรองราคาได้ สำหรับรถคันอื่นๆ และสถานที่ตั้งร้าน กดเข้าไปดูในช่องได้เลยครับ ฝากกดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดรถญี่ปุ่นราคาถูกใหม่ๆครับ